ไปตอนนี้แพ็คของกันเรียบร้อยหมดแล้วครับเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะไป คนจะแคมป์ อี พี นี้เราจะไปล่าน้ำตกกันจะไปสำรวจน้ำตกแห่งใหม่ครับ ทีมงานพร้อมแล้ว ทีนี้เราจะไปกันสี่คนสี่คันอ่ะพร้อมกันแล้วครับ ฝนตกยังไปกันอยู่ใช่ป่ะ ฮะอย่างก็ มันมีไม่มีประโยชน์อะไรสักอย่างเลย <laughs> คำอวยพรก่อนออกจากบ้าน ไปครับผมไปลุย อ่ะถึงทางเลี้ยวเข้าหมู่บ้านแล้วครับบ้านห้วยแห้งหมู่สอง ไป ถึงหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านห้วยแห้ง มาแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้ว <laughs> เดี๋ยวสามชาบ่ สวัสดีครับสวัสดี ถึงบ้านพี่ก้าแล้วเอ่อพี่ก้าพี่คนที่จะนำเราไปน้ำตกในวันนี้เดี๋ยวเวลาน้ำตกกัน ถึงละถึงละ ไปตอนนี้แพ็คของกันเรียบร้อยหมดแล้วครับเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะไปออกเดินทางไปละเดี๋ยวเราจะไปยังบริเวณท้ายๆหมู่บ้านนะครับนะ แถวบริเวณที่ไปกันมาที่รับนักท่องเที่ยวไปล่าสุดนี่แหละเนาะเราจะออกเดินทางกันไป ไปแล้วพี่อุ๊ดไปแล้วไปอำนาจไป อ่ะตอนนี้เอารถมาจอดมาฝากไว้ที่กระท่อมนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องเดิน น่าจะเดินไปแถวเนี้ยแม่เลาะเลาะนี่ไปนะครับ อันนี้ตรงที่อาทิตย์ก่อนที่ผมมาพานักท่องเที่ยวมาด้วย ก่อนหน้านั้นก็มาเอง เอารถมาจอดข้างล่างแล้วเดินไปน้ำตกที่ในช่องเขาเนี่ย ช่องเขาหน้าเนี่ย อืม อันนี้เอารถจอดนี่ครับ แล้วเดี๋ยวจะต้องเดินละ เดินไปกันไม่รู้จะเป็นไง ฝนเยอะด้วยน้ำป่ามา ไม่รู้ว่าน้ำจะสูงขนาดไหน แต่ต้องไปดูกันไปลุ้นกันครับ อ่ะเริ่มเดินแล้วครับ นี่ เดินเลาะนานี้ไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะใช้ระยะทางเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจับเวลาเดินก่อน เดี๋ยวจับดูนะครับว่าจะเดินเท่าไหร่ แล้วก็เส้นทางเป็นยังไง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ติดตามไปด้วยนะครับ นี่ขโมยขุดขมิ้นชาวบ้านครับผม นะครับพี่วุฒินะครับ เป็นผู้ขโมย อืม จะไว้ทำอะไรกินกันในคืนนี้ อ่ามีพริกด้วยครับ เอาไปแล้วเรียบร้อย ไปต่อ ไปแล้วแล้วก็ขโมยมะละกอกันอีกแล้วครับ <laughs> ขโมยมะละกอละ ไปไม่ค่อยมีใครมาครับ ต้องแหวกทาง ลงข้างให้ไอ้วุฒเอออันนี้บริเวณที่ชาวบ้านเอาน้ำตรงนี้ไปทำน้ำประปาหมู่บ้าน น้ำจะใส ใสมากเลยครับ บริเวณนี้มันเป็นเขตต้นน้ำครับ น้ำที่นี่จะใสตรงนี้นะ ฝั่งนี้นะ แต่ฝั่งนู้นที่ได้ยินเสียงน้ำแรงๆนู้นนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยนะเนี่ยนะฝั่งขวาผมเนี่ย เนี่ยจะขุ่นหน่อยเนาะแต่ฝั่งนี้ใส เราใช้กินดื่มได้ครับ แม่แล้วพี่ พี่กล้าเก็บเห็ด กินได้ เข้าแล้วก็ มาตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วพี่ก้าบอกว่ามาได้ครึ่งทางแล้วเราใช้เวลาเดิน มาประมาณนี้ครับเอ่อประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้ว นะ โลกว่า ประมาณโลกว่า นะครับประมาณโลกว่าครึ่งชั่วโมง อ๋อ ช่วงนี้น้ำจะขุ่นหน่อยครับ ฝนมันตก ติดต่อเนื่องกันสองสามวันติดเลยปกติก็น้ำจะใส นะ อืม อ่าแต่ก็ไม่น่าจะอันตรายอะไรเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝนหนักกว่านี้จะเป็นยังไง นี้เดี๋ยวพักก่อนครับ เราพักกันตรงนี้สักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะเดินต่อ จุดพักอีกจุดหนึ่ง ระหว่างเดินมา เอออันนี้มีน้ำตกเล็กๆอีกชั้นหนึ่งครับ ก่อนที่จะไปถึงน้ำตกใหญ่ ตอนนี้มืดหมดครับฟ้าก็มืดแล้วอยู่ใน ใต้ต้นไม้ มืดหมดเลยครับ ถนนมีแสงสว่างอยู่หน่อยๆ อ่ะ อันนี้เดินไปต่อแล้วนะครับแต่เราทิ้งเป้ละเอาเป้ทิ้งไว้จุดข้างล่างเมื่อกี้ที่เราพักกัน นะกะว่าเดี๋ยวจะนอนแคมป์กันบริเวณนั้นแหละ หรือไม่งั้นก็เดี๋ยวลงไปทีแต่ตอนนี้เราจะไปน้ำตก เลยเอาเป้ทิ้งไว้ดีกว่าไปตัวเปล่า สบายสบาย แต่ทางก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ก็ไปได้ครับหน้าหน้าหนาวไป น่าจะสนุกกว่านี้ มาง่ายกว่านี้หน่อย สวยกว่านี้ด้วย โอ้ โอ้พี่การปีนขึ้นไปข้างแล้วขึ้นตรงนี้ไม่ได้ น้ำแรง นี่ขึ้นไปบนนู้นแล้วครับหาทางไปให้ได้ไม่รู้จะไปได้ไหมเนี่ย เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้มันก็จะไปเจอน้ำตกที่สูงๆเลย ข้างบนนู้นน่ะไม่รู้ว่าจะไปกี่ชั้นนะแต่น่าจะใกล้แล้วครับดูเวลาแล้วด้วยใกล้ จะถึงแล้วครับผม หน้านี่เอง อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยแหละครับนะ แต่มันจะหลบอยู่หน่อยตอนนี้ นี่เราจะเห็นละอองมันลงมาละ นู่นนะครับ อีกนิดเดียวจะถึงละ ในที่สุดก็พากันมาถึงจนได้ครับผม ถึงจะได้แล้วมันอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวจะต้องปีนหน่อยเดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องถ่ายไว้ดูว่ามันสวยงามขนาดไหน อ่ะแล้วก็ใครอยากมาที่นี่นะติดต่อมาครับผม น้ำตกห้วยแห้ง น้ำตกทีลอซี ครับผม แล้วก็เยี่ยมครับสวยงาม สวัสดีครับ
ก็ยินดีต้อนรับน้ำตก ไหนนะ น้ำตกเลยนะ
ทีลอซี
ทีลอซีอ่า ยอดครับที่ ตำบล
บ้านห้วยแห้ง
บ้านแห้งอ่าตำบลแม่จะเรานะ
อ๋อตำบลแม่จะเราเนาะ
มีโอกาส อ่ามีโอกาสเข้ามาเที่ยวกัน ต้อนรับหนึ่งสถานที่นะครับนอกจาก นอกนอกจากป่าหมากเนาะนอกจากที่เราจะไปกันแล้วที่นี่ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่น่าสนใจ ครับมามาเที่ยวกันครับ
ว้าว ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย สุดยอดเลยโคตรสวย สวยงามจริงๆครับ น้ำเยอะมาก สวยครับผม โคตรสวยเลย สุดยอด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยรูปทรงมัน คลับคล้ายคลับคาไงก็ไม่รู้ครับ เออ อันนี้ไม่เหมือนเท่าไหร่ ใช่อันนี้โคตรเหมือนเลย มาอันนี้เราเซตแคมป์กำลังผูกเปเนาะอันนี้ก่อไฟตัวนี้กว่าจะติดได้ก็นั่นแหละไม่รู้ว่าจะ ติดแล้วก็น่าจะติดเลยแล้วครับเดี๋ยวเอาฟืนมา อังๆไว้ให้มันแห้งๆอันนี้ ผูกเปนอนกันอย่างเงี้ยครับอ่า อ่ะอันนี้ของผมผมผูกเปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วสัมภาระเอาผ้าปูไว้ข้างล่างแล้วก็วาง ประมาณนี้ครับถ้าผูกเป หน้าน้ำเนาะฝนตกไว้ปกติน้ำจะใสพี่เขาบอกน้ำจะใส อันนี้ขุ่นหมดละ อ่าใครที่ชอบแนวนี้ก็มาได้ครับหน้าฝนก็มาได้อยากถ้าอยากมาก็มาครับถ้าฝนไม่หนักมากไม่ชุกมากก็โอเคเลยอ่ะสามารถไปน้ำตกได้ อืม โอเคครับเดี๋ยว ขอเตรียมที่หลับที่นอนอีกแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งเล่นกัน ทำอะไรกันกินเดี๋ยวให้ดูครับว่าทำอะไรกันกินวันนี้ มาเซตแคมป์เรียบร้อยตอนนี้มาเดี๋ยวจะหุงข้าว ใช้แก๊สกระป๋องนะเพราะ ใช้ ฟืนไม่ได้ ไม่พอ ไฟไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวใช้แก๊สกระป๋องนี่ หุงข้าวโดยฝีมืออำนาจ นายพราน นายพรานหน้า ผู้ล่านักล่า อ่า เดี๋ยวหุงข้าวกินกันครับเราอยู่กันสี่คน
ไม่มาสี่คน
โอ้ สาวข้าวก่อนเต้ครับ ไปไป อ่าสาวข้าวแล้วเรียบร้อย โอเคแล้วได้แล้ว
ได้แล้วในป่า ไม้บดี
โอเค
ดีกว่านี้ก็ยังกินเลย โอเควันนี้มีโต๊ะ โต๊ะหิน
โต๊ะธรรมชาติ
เออ
โต๊ะธรรมชาติ
นี่ส่องให้ดูนี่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 
เพื่อแล้ว
ที่วางของธรรมชาติที่วางกับข้าวธรรมชาติครับเดี๋ยวมาวาง
ครับ นี่นี่นี่คนธรรมชาติครับ
แล้วก็นี่คนธรรมชาติ <laughs> มันใช่แล้วไอ้ถูกแล้วถูกแล้ว
มีดเนี่ย
มีดนี้ อ่านี่เด็กกับข้าวข้าวนี่นั่นโอ้ไม่เลยปิดก่อนปิดก่อนเอาไม่เอาไม่เช็ดเนตอะไรแกปิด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 
อ้า
เว้ย
วันนี้เราจะแกงส้ม มะกุเตดกันนะครับ
มันกุเต้อะ
ยังบ่ยังกี้เหรอมันเหมือนตะกี้อ่ะ เอาไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แห้งแก๊สหน่อยอ่ะ เอาละละละ
อ่าโอเคโอเคโอเค
วู
อ้าว้
Oh my god
แกงส้มปลากระป๋องใส่ปลากระป๋องไปแล้วครับ
ปลากระป๋องครับ
ใส่มะละกอลงไป
ปากปอกใส่บอก
ใส่แล้ว ต้องเข้าแล้วครกตาสามแม่ครัวครับ อันนี้คือประโยชน์ที่แท้จริงของปลากระป๋องสามแม่ครัว อ่ามีอีกเมนูฮะ
หมูเมามันนี่บอก หมูเมามันนี่บอก
<laughs> เราจะแกงไก่อีกสองเมนูเลยดิ มีแกงไก่ แล้วก็ จะเอาแบ่งครึ่งไว้ผัดด้วย อันนี้จะแกงครับ เออใส่พริกแกงล้วนละ ใส่ไก่ลงไปแล้ว ไก่ลงไปก่อน
มีกระดูก กระดูกเอาไว้ตอน
ตอนทำมันดูไม่ค่อยน่ากินนะ ทำเสร็จเนี่ยมันจะอร่อย น่ากินใช่ไหมล่ะ เออเออคว้า เดี๋ยวให้พี่อุ๊ดกินให้ดู ปลากระป๋องเลยแหละ น้องไหน อร่อยอร่อยอร่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้วอร่อยอร่อย ให้พี่อุ๊ดกินให้ดูครับ อร่อยไหม อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ แม่งเหนียวไอ้สัส แม่งเหนียว ยอด เออ อ๋อ อันนี้ฝนมาแล้วครับ ฝนตกมาแรงแล้วตอนนี้ ไอตอนที่มาฝน ไม่ได้แรง อ่อยๆนิดหน่อยแต่ตอนนี้หนักละ ก็
มีคนบอกว่าอยาก
<laughs> มีน้องคนหนึ่งอยากต้องการฝน ได้ฝนละตอนนี้ แต่ตอนนี้ก็ตามสภาพเนี่ย ฝนลงมาครับแล้วตอนนี้เริ่ม เนี่ย อันนี้เป็นไฟชีตที่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> มีหยดมีย้อยต้องอยู่กันอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ต้องอยู่ให้ได้อะ
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อรุณสวัสดิ์ครับ อ่า เช้าแล้ว เมื่อวาน กลางคืนถ่ายไปแบตหมดพอดีเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อแล้วก็เลยเอาชาร์จทิ้งไว้ครับ อันนี้มาให้ดูบรรยากาศยามเช้าที่นี่ อ่า อืม โอเคนะ พูดถึง คือได้นะครับ อยู่ริมห้วย เล็กอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูคือ ตอนนี้ น้ำใสแล้ว เนี่ย พาลงมาให้ดูครับน้ำใสแล้วเมื่อวานน้ำขุ่นอยู่เลย นะพอฝนมันหยุดมันยังไปฝนมันตกหนักเกินนะครับ อันนี้น้ำใสแล้วเนี่ยดู ใสๆเลยครับนี่นี่ อ๋อ แจ๋วครับนี่ยังใส นะมันดูไม่อันตรายเหมือนเมื่อวานแล้วเมื่อวานน้ำขุ่นมากเลยแล้วดูอันตรายหน่อย อ๋อ แล้วก็เดี๋ยว กินอะไรกันหน่อยตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บของกลับแล้วครับแล้วก็เดี๋ยว มาเที่ยวกันครับผมติดต่อมาได้ พร้อมทีมงานพร้อมครับผม ไปครับ มา อันนี้เก็บแคมป์แล้วแคมป์เก็บของเคลียร์ของหมดละเนาะ ก็จะมีขวดพลาสติกที่ทิ้งไว้ให้นะเผื่อชาวบ้านเข้ามาหาของหาปลากันแล้วก็ ใช้ขวดได้แต่ขวดเราจะไม่เผาไม่ไม่ทำลาย นอกนั้นเราก็ทำลายกำจัดให้หมดเลยแล้วก็ตอนนี้กลับแล้วครับจะเดินทางกลับแล้ว ลงไปน้ำโคตรใสเลยวันนี้ อ่า จริงๆชาวบ้านบอกน้ำเส้นเนี้ย ใสตลอดทั้งปีเลย แต่เมื่อวานที่มากันคือ เอ่อ มันเป็น พายุเข้าเนาะฝนมันตกติดต่อกันหลายวันเลยครับ น้ำเลยแดงน้ำเยอะกว่านี้อีกอะ อันนี้น้ำโคตรใสเลยครับ อย่างใส ใสมากๆ น้ำแถวนี้นี่ใช้กินใช้ดื่มได้หมดเลยครับ เพราะว่ามันเป็นต้นน้ำ เอาน้ำเส้นเนี้ยไปใช้ในหมู่บ้านห้วยแห้ง ไปทีนี้เราจะกลับกันแล้วครับแล้วก็ ไง ตามไปเที่ยวกันด้วยกันครับนะกดติดตามด้วย นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมว่าจะไปไหนทำอะไรหรือใครอยากจะเที่ยวป่าก็ เที่ยวสถานที่ที่ผมมาเที่ยวกันตอนนี้ที่นี่ก็ได้นะติดต่อมาได้ครับ มีทีมงานพร้อมดูแล นะรับเป็นคณะเลยนะครับหรืออยากจะมา อ่าสามคนสี่คนก็ได้ครับนะทักมาคุยก่อนว่า จะเดินทางยังไงยังไง เนาะมาคุยกันครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไปครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
เจอกันครับ
<laughs>